สวัสดีค่ะ ชาววันศุกร์มาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงานค่ะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะคะ พลังงานใบแรกชาววันศุกร์ได้ราชินีถ้วย เป็นไพ่ดีมากเลยนะคะ ชาววันศุกร์ค่ะ ท่านจะมีความสุขกับหน้าที่การงานของท่าน ถ้าท่านใดทำเกี่ยวกับร้านอาหาร อาหารการกินเครื่องดื่มนะคะ ช่วงนี้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ถือว่าธุรกิจจะฟูเฟื่อง ธุรกิจจะไปได้ดีนะคะ ถ้าหากว่าท่านเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูแลคนแก่ดูแลคนป่วย ช่วงนี้อาจจะได้รับอะไรพิเศษพิเศษนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ดีเป็นไพ่ของความมั่นคงค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะ ชาววันศุกร์ ขึ้นสี่ดาบค่ะ สี่ดาบนะคะ ถ้าหากว่ามันนิ่งนะคะ ธุรกิจบางตัวมันนิ่ง ท่านก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ นิ่งแล้วมันจะเป็นยังไงต่อคะ ขออภัยนะคะ อาจารย์เอาไพ่หลักเข้ามาตรงนี้ซึ่งเป็นไพ่ประจำชุดเฉยๆ ไม่ได้มีความหมายนะคะ ต่อไปค่ะ ขึ้นอัศวินดาบค่ะ นิ่งแล้วท่านลุกลุกสู้นะ อัศวินดาบมีความเก่งความแกร่งนะ ความไม่ยอมใคร มีความอดทน มีความมุมานะสูงนะคะ ไพ่ใบนี้ท่านสามารถประสบผลสำเร็จได้ค่ะ นอกจากนี้ยังบอกว่าชาววันศุกร์อย่าใจร้อนนะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไร ให้ใจเย็นอย่าเพิ่งลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งลุกขึ้นลุยนะคะ เงียบได้เป็นดีค่ะ พลังงานใบต่อไปชาววันศุกร์ขึ้นอัศวินถ้วยค่ะ อัศวินถ้วยก็มันก็เหมือนกับว่างานน่ะ ช่วงนี้มันจะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะมาก เหมือนกับมันลุ่มๆดอนๆนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ ม้าจะข้ามน้ำข้ามภูเขานะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งดูลักษณะการก้าวเดินม้ามันก้าวเหยาะๆ เหมือนกับว่าถ้าเทียบกับคนเราก็คือไม่มีความกระตือรือร้นพอนะคะ เมื่อเจอปัญหาเจออุปสรรคก็ไม่ลุกขึ้นสู้ ไม่ลุกขึ้นลุยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นแบบนี้นะคะ ท่านต้องสู้ และนอกจากนี้ถ้าหากว่าปัญหาของท่านงานของท่านเจอปัญหาเจออุปสรรค ท่านจะต้องทำใจให้ได้ว่า ทุกอย่างมันมีปัญหาเสมอ แต่ปัญหามีไว้ให้แก้ค่ะ ใบสุดท้ายชาววันศุกร์เป็นสามเหรียญ สามเหรียญนี้จะเหมาะสำหรับท่านที่กำลังออกหางานนะคะ ไปหางานจะได้งาน ถ้าเรียนจบใหม่ๆก็จะได้งานค่ะ เหมาะกับไพ่ที่บอกว่าหางานนะคะ จะได้งาน หรือถ้ากำลังเปิดธุรกิจตัวใหม่อยากค้าขาย อยากทำอะไรใหม่ๆเนี่ยท่านลงทุนได้เลย ทำได้เลยนะคะ เป็นไพ่ที่เหมาะกับการเริ่มต้นทางด้านธุรกิจทางด้านหน้าที่การงานค่ะ ชาววันศุกร์ใบแรกมีความสุขนะคะใบต่อมางานทำไมมันนิ่งจังเลย มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไหวไหมไหวนะคะอัศวินดาบสู้ลุยเต็มที่ค่ะ ลุยแต่ว่ามันก็ยังเจอปัญหาอยู่นะ ในเมื่อมันนิ่งแล้วอยู่ดีๆ มันจะแบบว่า พลิกขึ้นมาแบบดี แบบไม่มีปัญหาเลยนะเป็นไปไม่ได้นะคะใบสุดท้ายค่ะใบสุดท้ายเป็นสามเหรียญสามเหรียญบอกว่าท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะคะเหมือนกับว่าชาว วันศุกร์นะคะช่วงนี้อาจจะลุ่มๆดอนๆหน่อยทางด้านหน้าที่การงานแต่ในที่สุดท่านจะพบกับความสำเร็จในที่สุดท่านจะผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้ค่ะถือว่า อยู่ที่ความขยันความอดทนนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ที่บอกว่าจิตใจดีงามทำงานก็จะเป็นที่รักที่พอใจของทุกๆคนแต่ใบต่อมามันเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคมันก็เป็นธรรมดานะคะแต่ในที่สุดมันเป็นไพ่ดีก็เหมือนกับว่าต้นร้ายปลายดีท่านจะผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างไปได้ค่ะ ก่อนที่จะจบนะคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ